สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง กระดวงคลิปนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่า ส่องชีวิตของคนที่คิดไม่ดีกับคุณ วันนี้เวลานี้ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรนะคะ เราอยากทราบว่าชีวิตของเขาเป็นอย่างไร ดีขึ้นหรือเปล่านะ คนที่คิดไม่ดีเนี่ย นะคะ เรามาดูกันพลังงานของเขาคนนี้นะ พลังงานของคุณและเขา ลัคนาราศีอควาเรียสราศีกุมธาตุลมนะคะ เนปจูนธาตุดินพฤษภกันกร พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม ลิบราราศีตุลธาตุลม Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Moon ราศีมีนราศีกรกฎ Mercury คนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำ Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ Sagittarius ราศีโนชาธาตุไฟ Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน Aries ราศีเมษธาตุไฟ แล้วก็ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟนะคะ ตัวเลขวันที่เกิดของคุณและเขามี 9 11 24 2 14 21 1 15 22 7 8 แล้วก็ 19 นะคะ ส่องชีวิตนะของคนที่คิดไม่ดีกับคุณคิดร้ายกับคุณนะ วันนี้ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรดีขึ้นหรือยัง หรือว่ามีสำนึก <laughs> มีจิตสำนึกดีอะไรขึ้นบ้าง หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ อักษรย่อชื่อจริงชื่อเล่นของคุณและเขามี S O D Dog E I Q J L B Bird นกนะคะ ตัว G Q C Cat แมว แล้วก็ ZC นะคะ มีหรือเปล่าเอ่ย อักษรย่อนะคะ ไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องกัน สองชีวิตของคนที่คิดไม่ดีกับคุณเนี่ยนะคะ เขาเคยทำอะไรไว้กับคุณ เรื่องราวเหตุการณ์ที่เขาทำไว้กับคุณนะคะ อันนี้เป็นพลังงานคุณเนาะ เรื่องราวของคนที่คิดไม่ดีกับคุณทำไม่ดีกับคุณนะคะ เขาเคย สร้างเรื่องสร้างราวสร้างปัญหากวนใจนะคะ อะไรให้กับคุณ ตอนนี้ชีวิตเขาดีขึ้นหรือยัง ชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สองชีวิตนะ ความเป็นไปเป็นมา ของคนที่คิดไม่ดีกับคุณ พลังงานรวมนะคะ อาจจะเป็นเนื้อเรื่องรวมๆนะคะ เดี๋ยวจะอ่านตามหน้าไพ่ พลังงานของคนที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะ เป็นใครบ้าง นิสัยอย่างไร The High Priestess Inverse กลับหัว เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่า ถ้าเขาเป็นคนดี เขาจะเก็บซ่อนความร้ายกาจ นะคะ จิตใจที่มันมืดบอดของเขาเนี่ย ไว้ข้างใน แต่เขาจะแสดงออกนะคะ ว่าเขาไม่ได้มีอะไรกับคุณนะ เขาไม่ได้ เป็นคนที่ไม่ชอบคุณนะ เขาเป็นคนดีกับคุณนะ หวังดีกับคุณนะ พูดดีกับคุณ ทำดีกับคุณนะ เป็นห่วงเป็นใยคุณด้วย แต่มีความที่แบบแอบสมน้ำหน้าคุณไว้ในใจ แอบอยากจะแข่งขันกับคุณ แอบอยากจะเอาชนะคุณทุกอย่างทุกเรื่องเลย นะคะ ที่คุณเหมือนกับว่าคุณทำคุณเป็นเงี้ยนะ คนคนนี้คือไม่เปิดเผย นะคะ แอบดูแอบส่อง แอบดูพฤติกรรมของคุณนะคะ ดูความรู้ความสามารถของคุณ จับผิดคุณ นะคะ แล้วก็ประมาณที่แบบว่า เหมือนจะคอยจับผิดอะผลงานของคุณด้วยนะ ถ้าคนคนนี้เขาเป็นหมอดูอะนะคะ เขาเป็นหมอดูก็จริงนะ แต่เป็นหมอดูที่อาจจะไม่ได้ขัดเกลาในด้านของจิตใจที่มันเหมือนกับ เรียกว่าบริสุทธิ์จริงๆอะนะคะ ไม่ได้เหมือนกับว่าอาจจะมีความเห็นแก่ตัว มากเป็นพิเศษกว่าหมอดูคนอื่นๆอะนะคะ คนคนนี้นะคะ ที่เขาจับผิดดูคุณก็ได้ ถ้าเป็นวงการเดียวกันกับคุณนะ หรือว่าถ้าคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานกับคุณเนี่ย คนคนนี้จะแสดงออกเหมือนเป็นห่วงเป็นใยคุณนะ แต่จริงๆแล้วแอบสมน้ำหน้า แต่จริงๆแล้วแอบอยากจะเอาชนะคุณทุกอย่างทุกเรื่อง เรื่องงานเอ่ย เรื่องเพื่อน เรื่องสังคมนี่มาเรื่องงานเลย อยากชนะผลงานของคุณ อยากจะเหมือนกับว่า จับผิด ว่าคุณเนี่ยนะ จะผลิตผลงานที่แบบมีคนชื่นชม นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนอยากจะชนะคุณอะทุกอย่างเลยนะ คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงาน หรือว่าวงการเดียวกัน ธุรกิจการงานเดียวกันนะคะ แล้วก็บางคนท่านก็เจอพลังงานของ คนในครอบครัวญาติ ญาติห่างๆก็ได้ ญาติที่แบบไม่ใช่เครือญาติที่เป็นลูกพี่ลูกน้องอะแต่เป็นญาติทางพ่อทางแม่อะไรเงี้ย จะมีความที่เขม่นคุณนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาขอความช่วยเหลือจากคุณ เขารู้สึกว่าคุณไม่ช่วยเขา แล้วก็คุณอาจจะพูดไม่จริง หรือว่าอาจจะเหมือนกับว่า มีความที่ ไม่อยากจะช่วยเหลือเขาก็ได้ประมาณเนี้ย หรือว่าทำงานคือเหมือนกับ ทำให้ตัวเองโดดเด่น ทำให้ตัวเองมีชื่อเสียง หรือว่าแสดงออกถึงความเก่งนะคะ กดเขา เขารู้สึกว่าคุณน่ะเก่งกว่าเขา กดดันเขานะคะ เขาอยากเก่งเหมือนคุณ เขาอยากชนะคุณน่ะ แต่เขาทำไม่ได้ เขาอยากเป็นเหมือนคุณ เขาอยากทำงานเก่งเหมือนคุณ หรือว่าถ้าเขาเป็นหมอดู เขาก็อยากอ่านไพ่เก่งเหมือนคุณ อย่างเงี้ย แต่เขาทำไม่ได้นะคะ คนคนนี้เป็นพลังงานของ ผู้ชาย นะคะ ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง นะคะเป็นพลังงานเหมือน ใจเป็น ผู้ชายแต่ว่านิสัยเป็นผู้หญิง ก็ได้นะอาจจะเป็นเกย์เป็นตุ๊ดหรือว่าเป็นผู้ชายชอบผู้ชายผู้หญิงชอบผู้หญิงประมาณเนี้ยนะพลังงานของคนคนนี้ นะที่รู้สึกว่ามีความคอมเมนต์ในตัวคุณอะ มาดูซิว่านะคะนอกจากพลังงานแบบนี้แล้วจะมีใครบ้างนะคะคนที่คิดไม่ดี คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณคนนี้เคย นะทำอะไรคุณบ้าง เหตุการณ์ พูดจาดุดันอะนะคะโมโหใส่ นะรุนแรงพูดจาดุดันใส่แต่เหมือนกับว่าจะช่วยเหลือคุณนะแต่ก่อนที่จะช่วยเหลือคุณเนี่ย ก่อนที่จะพูดดีกับคุณดุคุณก่อนด่าคุณก่อนนะคะเหมือนตบหัวแล้วลูบหลังอะไรเงี้ย ประมาณที่แบบเธอต้องขอร้องฉันสิ เธอต้องพูดดีกับฉันก่อนเธอต้องยกยอสรรเสริญฉันก่อนว่าฉันให้ฉันน่ะเก่งกว่าเธอก่อน หรือว่าเธอต้องยอมฉันก่อนแล้วฉันถึงจะช่วยเหลือเธอแล้วฉันจะพูดดีกับเธอประมาณเนี้ยคือเขาจะข่มคุณก่อนนะคะก่อนที่เขาจะช่วยเหลือคุณ เขามาขอร้องคุณแล้วคุณไม่ช่วยเหลือเขานะเขาก็จะโกรธคุณโมโหคุณมากๆแล้วก็จะประมาณที่แบบเอาเรื่องราวความลับนะคะของคุณเกี่ยวกับการทำงานหรือว่าผลงานของคุณที่แบบแย่ๆเสียหายๆไปนินทาไปเล่าไปบอกกับคนอื่นเนี่ยคนคนนี้คือแบบแอบแทงข้างหลังด้วยนะคะต่อหน้าก็แบบนะก็ชอบโคกข้างใส่ลับหลังก็นินทาอีกนะแทงข้างหลังอีกนะคือไม่มีความดีเลยคือแบบต้องยอมเขาทุกอย่างนะคะคนคนนี้คือไม่มีการยอมใคร ไม่ให้ใครชนะเขาด้วย แล้วก็รู้สึกว่าคือทุกคนต้องซีโรราบกับเขาหมด นะเป็นพลังงานของผู้หญิงที่อยู่ใน ลักษณะของผู้ชายอ่ะดุดันนะเสียงดังกระโชกโฮกฮาก นะคะคือทำอะไรเอาแต่ใจตัวเอง นะประมาณนี้คือชอบให้คนเอาใจตัวเองชอบให้คนสรรเสริญตัวเองเนี่ยนะต้องชื่นชมเขานะ คนคนนี้นะมีพลังงานที่แบบ มีอายุมากกว่าคุณมีอำนาจเหนือกว่าคุณด้วยนะคะมาดูสิกัน มาดูกันสิ <laughs> นะคะแรนดอม ดูกันสิว่าคนคนนี้นะคนไม่ดีเนี่ยนะวันนี้ชีวิตเขาเป็นอย่างไรคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณ นะคะวันนี้ชีวิตเขาเป็นอย่างไร เขารู้สึกอะไรบ้างไหมอะ ชีวิตเขาดูมีความสุขนะคะ9ถ้วยThe Hangman in Reverse นะมีความสุข นะคะแต่ ความทุกข์เนี่ยไม่เปิดเผยจริงๆแล้วไม่มีความสุขค่ะ แต่ชอบที่จะแสดงออกว่าฉันมีความสุข ฉันรื่นเริงฉันบันเทิงใจฉันร้องรำทำเพลงฉันมีเพื่อนมีสังคมเยอะประมาณเนี้ย คือมีความทุกข์อกทุกข์ใจนะคะกัดกินในหัวใจเลยความทุกข์ความเจ็บปวดความเสียใจ บอกใครไม่ได้ แต่มักที่จะแสดงออกว่าฉันมีความสุขนะ มีแต่คนรักฉัน มีแต่คนเชื่อฟังฉัน มีแต่คนห้อมล้อมยินดีสรรเสริญ ว่าฉันเป็นคนดีนะคะ ฉันเป็นคนเก่งอะไรเงี้ย คือใช้อำนาจ ใช้คำสั่ง ใช้คำพูดนะ ที่มันเหมือนกับว่า หลอกตัวเองไปวันๆหนึ่งนะ เป็นพลังงานคนหลอกตัวเองไปวันๆหนึ่งว่าฉันเก่ง นะ ฉันทำสิ่งนี้ได้ แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่รู้ว่าประสบความสำเร็จหรือยัง แต่นะ เชื่อว่าฉันเก่งอารมณ์เนี้ย คือเขาอาจจะเหมือนกับว่าถ้าทำงานโซเชียลใช่ไหม เขาก็จะมีการที่แบบทำวิธีลัดอะนะ เหมือนกับว่ายิง ad หรือว่าทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีชื่อเสียง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ได้ยิง ad เนี่ยนะคะ ชื่อเสียงก็ drop อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับว่าจะต้อง เรียกว่า เอาเงินนะไปแลกชื่อเสียงความสำเร็จ หรือว่าเรียกว่าคือมันก็ต้องยิง ad ไง เพื่อที่จะกระจายข่าวเกี่ยวกับตัวเองเงี้ยก็ได้ คือเหมือนกับผลงานที่ได้มาเนี่ย นะคะ ได้รับการยอมรับได้รับการชื่นชม หรือว่ามีชื่อเสียง ก็เพราะว่าการยิง ad นะ ใช้ตัวช่วยวิธีลัด หรือว่าผลงานที่เขาเหมือนกับ ทำงานอยู่ทุกวันเนี้ยนะคะ เหมือนเขามีความสุขนะ แต่จริงๆแล้วเขาหลอกตัวเอง ว่าทุกคนเนี่ยนะดีกับเขาพูดดีกับเขา เพราะว่าเขาใช้อำนาจไง เพราะว่าใช้น้ำเสียงข่มขู่คนอื่นนะ ให้เหมือนกับห้ามเถียงเขาห้าม เรียกว่าห้ามต่อสู้เขาอะไรเงี้ย หรือว่าเขามีอำนาจในเรื่องของการที่ปล่อยเงินกู้ ปล่อยสินเชื่อต่างๆนะคะ ถ้าคนอื่นไม่ยอมเขา เขาก็จะไม่ให้กู้เงินประมาณเนี้ย ทุกคนต้องยอมศิโรราบกับเขาหมด คนคนนี้จะใช้เสียงใช้อำนาจใช้เงินนะ ใช้ตำแหน่งหน้าที่การงานข่มขู่คนอื่น แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยคือแบบคนอื่นต้องกลัวไง นะ ทุกวันนี้นะคะ เหมือนกับว่ามีความสุขแหละ แต่จริงๆแล้วนะ สิ่งที่เขาทำไปเนี่ย นะ การกระทำของเขาเนี่ย การที่แบบแสดงออกว่าเสียงดังนะ ดุดัน ทำให้คนอื่นกลัว ทำให้คนอื่นไม่กล้าที่จะสู้ จะเถียงกับเขา เขายังไม่รู้เลยชีวิตของเขานะคะ แต่ละวันเนี่ยคือมันเหมือนกับ คือเขาไม่มีเพื่อนอะ มันเหมือนเป็นอารมณ์เหงาๆอะ เหมือนไม่มีแฟน ไม่มีเพื่อน ไม่มีคนที่จริงใจกับเขาเลย จริงๆแล้วเขาอยากมีเพื่อน อยากมีคนเข้าใจเขา อยากจะมีคนที่แบบเหมือนมีเพื่อนสนิท มีคนจริงใจช่วยเหลือเขา หรือว่ามีของฝากของขวัญ เวลาที่แบบเหมือนถ้ามีเพื่อนสนิทกลับไปชนบท กลับไปเยี่ยมบ้านเกิด เนี่ยมีของฝากมาฝากฉันหน่อยอะไรเงี้ย แต่เขาไม่มีนะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนคนนี้ที่แบบกลับไป นะชนบทหรือว่ากลับไปอะไรเงี้ยนะไปต่างจังหวัดก็มักที่จะเป็นคนที่เอาของฝากมาให้คนอื่นนะเหมือนกลัวว่าเพื่อนจะแบบ จะว่าเนี่ยกลัวว่า นะไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยแต่เนี่ยได้เป็นคนที่แบบเหมือนมีน้ำจิตน้ำใจกับคนอื่นแต่ว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้คนอื่นสรรเสริญยกย่องนะคะคือต้องการให้คนอื่น ดีกับเขาอะไรเงี้ยแต่ไม่มีนะคะเขาไม่มีเพื่อนที่แบบสนิทอะ การงานของเขาประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขารู้สึกก็คือ มันเป็นเหมือนกับการใช้ชีวิตของเขาเหมือน มันไม่ได้สำเร็จขนาดที่แบบมีชื่อเสียงหรือว่าร่ำรวยแบบเป็นเศรษฐี หรือว่ามีธุรกิจการงานที่มันใหญ่โตแต่มันสามารถที่จะทำให้ตัวเขาเนี่ย มีธุรกิจการงานเรียกว่าอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆกำไรเล็กๆน้อยๆได้อะนะแล้วก็เพื่อนที่คบเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนหวังผลประโยชน์ทั้งนั้นเลย นะเป็นเพื่อนที่แบบเพื่อนกินนะ ไปกินไปเที่ยวไปดื่มอะไรเงี้ยหวังผลประโยชน์จากเขานะคบก็เพราะว่าต้องการแบบเพื่อนเหล่านี้นะคือลูกค้า นะอาจจะเหมือนกับว่าทำธุรกิจการงานที่แบบ เป็นอาชีพเสริมที่มันไม่ซื่อสัตย์นะ ขาย เลขนะคะใต้บาดาลอะไรก็ได้อย่างเงี้ยคือแบบเรียกว่าขายลอตเตอรี่ขาย เลขใต้บาดาลที่มันเหมือนกับผิดกฎหมายเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าจะต้องมีสังคมจะต้องมีเพื่อน นะชีวิตของเขาเหมือนกับ การที่เขามีเพื่อนเนี่ย คือมันเหมือนทุกคนหวังผลประโยชน์จากเขาอะนะก็เลยทำให้คนคนนี้คือจริงๆแล้วคือไม่ได้อยากมี เพื่อนนะมากมายอะไรขนาดเนี้ยคือทุกคนหวังผลประโยชน์จากเขาหมดจริงๆแล้วคืออยากได้เพื่อนอยากได้คนที่ดีอยากมีคนที่เหมือนจริงใจนะแต่ทุกคนเข้ามาคุยกับเขานะดีกับเขาเพราะว่าได้ของฝากของขวัญจากเขาได้เรียกว่าได้ซื้ออะไรเล็กน้อยจากเขาเนี่ยนะซึ่งมันมีผลประโยชน์นะมาตอบแทนตรงนี้พลังงานคนคนนี้นะที่คิดไม่ดีกับคุณ3ดาบ2ดาบ in reverse คนคนนี้จริงๆแล้วนะคะเขามีประสบการณ์ชีวิต ในเรื่องของการโดนหักหลังเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ พลังงานของเขาเหมือนเป็นคนที่เรียกว่าไม่มีครอบครัวเลยเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้หรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับ ต้องดูแลตัวเองลำพังอ่ะเป็นคนที่ได้รับประสบการณ์ความรักที่มันรู้สึกว่าเป็นเวรกรรมด้วยนะคะ โดนแฟนหักอกโดนแฟนแทงข้างหลังโดนแฟนมีกิ๊ก นะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วตัวเขาเหมือนกับว่าไม่เชื่อใจใครไม่ไว้ใจใคร แม้กระทั่งคนในครอบครัวนะคะ เขาเป็นคนที่ดูแลคนในครอบครัว ดูแลพ่อดูแลแม่ ดูแลลูกดูแลญาติญาติอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนหวังพึ่งพาเขาหมดเลย แต่เวลาที่เขาเดือดร้อนเนี่ยจริงๆ ไม่มีใครเห็นใจเขาไม่มีใครช่วยเหลือเขา ชีวิตเขามันโดดเดี่ยวเดียวดายเลยนะ เหมือนอยู่นะกลางทะเลทรายอะไรเงี้ย เวลาที่เหมือนกับว่าอนาคตเนี่ย คือฉันจะเหลือใครบ้างไหมที่จะอยู่เคียงข้างฉันนะคะ การที่เขาเหมือนกับว่าเป็นคนแบบนี้คือ นะหัวใจของเขาความรู้สึกของเขาคือเป็นคนที่แสดงออกถึงการปกป้องความรู้สึกของตัวเองนะคะ คือไม่พูดดีกับใครไม่ทำดีกับใคร แบบประมาณที่ไม่เปิดใจให้ใครไม่รักใครไม่เชื่อใครอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนกับว่า คือเขาไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นแหละนะคะ เขามองว่าคนอื่นเนี่ย เป็นเพื่อนร่วมงานที่จะต้องแข่งขันกันในเรื่องของอำนาจวาสนา นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน เขาเหมือนกับเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ต้องดูแลตัวเองอะนะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเหมือนกับว่า เป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก แล้วก็ยังไม่มีเพื่อนที่แบบสนิทด้วย นะ ชีวิตมีแต่การทำงานชีวิตมีแต่การหาเงินนะ ชีวิตมีแต่เหมือนกับว่า อยู่เพื่อตัวเองอะไม่มีครอบครัวได้เหมือนไม่มีลูกด้วยนะ เหมือนไม่มีคนที่จะอยู่เคียงข้างเขาบั้นปลายชีวิตอาจจะเหมือนกับว่า อาจจะต้องอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายด้วยนะคะ มีแต่เงิน สิ่งที่เขาคิดได้ก็คือการหาเงินให้ได้มากที่สุดอะชีวิตของคนคนนี้นะ ก็เลยรู้สึกว่า เขาไม่คงไม่ไว้ใจใครนั่นแหละนะคะ แล้วก็การที่เขามีอคติต่อคุณเนี่ยนะ คิดไม่ดีกับคุณเพราะอะไรมาดูซิ สองเหรียญ เขาเหมือนกับว่าเห็นคุณแบบประมาณไม่ได้มีผลประโยชน์กับเขาไงนะ คุณไม่ได้พึ่งพาอะไรเขา คุณไม่ได้มีผลประโยชน์ให้เขา และเขาก็ไม่ได้เหมือน ได้รับอะไรจากคุณเลยอะนะมันเหมือนกับว่าคือต่างคนก็ต่างอยู่ ตัวคุณก็ไม่ได้หวังอะไรจากเขาด้วย ต่างคนก็ต่างทำมาหากิน ต่างคนก็ต่างเหมือนอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วพอมันเหมือนกับว่าไม่ได้พูดคุยกัน ไม่ได้มีประโยชน์เนี่ยนะคะ ไม่ได้มีความรู้สึกดีๆต่อกัน มันก็เลยเป็นการที่ คุณอาจจะรู้สึกว่า เขาไม่ชอบคุณ หรือว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ชอบเขาประมาณเนี้ย พอมันเหมือนกับว่าไม่ได้พูดคุยกันนานมาก หรือว่าไม่ได้เหมือนสนใจกันเนี่ย คือต่างคนต่างอยู่ มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ เขม่นแล้วก็ไม่ชอบ แล้วก็ไม่อะไร แล้วก็ไม่สนใจ แล้วอีกอย่างตัวคุณคือแบบ คือไม่ได้คิดอะไรกับเขาด้วยนะ แต่เขาคิดไง เขาคิดเพราะว่าเขาไม่ได้รับผลประโยชน์จากคุณนะคะ เขาไม่ได้รับความหวังดีหรือว่าคำพูดอะไรจากคุณเลยอ่ะ คุณเฉยๆกับเขา คุณนิ่งๆกับเขาอ่ะ ก็เลยทำให้คนคนนี้นะ คิดไม่ดีกับคุณนั่นเอง นะ ชีวิตของเขาก็เลยเหมือนกับว่า คือเขาอยู่กับการทำงานนะอยู่กับสิ่งที่เขาคิดว่ามันดีเพื่อนฝูงที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือเขานะคะ แล้วก็ชีวิตของเขามันเหมือนกับหน้าที่จะ ไม่มีความสุขในด้านของครอบครัว นะเขาพยายามที่จะเหมือนมองหาเพื่อนหรือว่าทำดีกับเพื่อนทำดีกับทุกคนนะแต่สิ่งที่เขาต้องการเขาหวังว่าให้เพื่อนทุกคนที่เขาทำดีด้วยเนี่ยนะหรือว่าคนที่มีผลประโยชน์กับเขาเนี่ยคือพูดดีกับเขาสักหน่อยเถอะทำดีกับเขาสักหน่อยเถอะแต่คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่สนใจเขาเลยนะคะไม่ใส่ใจเขาเลยไม่มีผลประโยชน์กับเขาเลยนะแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ก็เลยทำให้ตัวเขาเหมือนเขม่นคุณด้วยอะนะคะก็ประมาณที่แบบไม่สนใจกันหรือว่าทำใส่กันเมินเฉยใส่กันต่างคนต่างยิงต่างคนก็ต่างแบบ มีดีของตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยทำให้คุณและเขานะคะไม่ชอบขี้หน้ากันนั่นเอง นะมาดูชีวิตของคนคนนี้สิ Queen of Cup เขาไม่ได้จริงใจกับใครหรอกนะคะเขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับใครเขาไม่ได้จริงใจกับใครเขาไม่ได้เหมือนกับว่า เหมือน อาจจะ ไม่ได้ดีกับใคร 100% นะคะสิ่งที่เขาทำทุกอย่างเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมอบสิ่งของนะมอบคำพูดอะไรบางอย่างทั้งดีแล้วก็ไม่ดีให้กับคนอื่นเนี่ยมันเหมือนกับเรียกว่า บางครั้งมันก็มาในรูปแบบของผลประโยชน์ มันก็มาในรูปแบบของการที่เขาไม่ได้คิดอะไร ในบางครั้งหรือว่าเขาอาจจะเมินเฉยใส่คุณแต่บางครั้งเขาก็รู้สึกเขม่นคุณก็ได้นะซึ่งมันก็จะเป็นชนวนเหตุของการที่โกรธเกลียดชิงชังกันอ่ะพอเหมือนต่างคนก็ต่างเดินผ่านกันไปเดินผ่านกันมานะคะเหมือนเกลียดกันเลยนะแต่จริงๆแล้วไม่ได้เกลียดก็ได้มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนไม่ได้ประจันหน้ากันตรงๆไม่ได้รู้สึกหรือว่าไม่ได้พูดด่าทอกันตรงๆในบางครั้งนะแต่ก็เหมือนกับเขาเหน็บแนมเราอะไรเงี้ยนะชีวิตของคนคนนี้จะเป็นเหมือนกับว่าคือเขาไม่ค่อยได้ใส่ใจใครไม่แคร์ความรู้สึกของใคร นะใช้อำนาจในทางที่ผิดด้วย แล้วก็เหมือนกับว่าคิดว่าตัวเองนะดีกว่าคนอื่นนั่นแหละนะไม่แคร์ไม่สนนะเป็นคนที่ไม่แคร์โลกไม่สนโลกแล้วก็ไม่ยึดติดกับ คำพูดการกระทำของตัวเขาเองด้วยนะคะจริงๆแล้วคือบางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวเองด้วยนะ ว่าตัวเขาเป็นคนที่ทำตัวนิสัยไม่ดีกับคนอื่นนะคะ แต่คนอื่นอะรู้แหละว่าเอ้ยคนเนี้ยคือทำแบบนี้มันไม่ดีนะแต่เขาเข้าใจว่าเขาทำถูกแล้ว นะคะมาดูซิว่า เขาจะรู้ไหมว่าเขาเป็นคนแบบเนี้ยนะคะทำให้คนอื่นเดือดร้อน 9ถ้วย ก็นะคะ ถามว่ารู้ไหม เขารู้แต่ว่าชีวิตของเขาต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขอะเขาจะพูด เขาจะกิน เขาจะไปไหนมาไหนนะคะ เขาจะทำอะไร คนจะเกลียด คนจะชังนะคะ เขาไม่สนนะคะ คนคนนี้ ชีวิตของเขาเนี่ยเหมือนอารมณ์ที่แบบ ฉันอยู่เพื่อตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันนะมีความสำเร็จนะคะในชีวิตการงานตัวเองก็พอแล้วนะ อยู่เพื่อความสุขของตัวเองนะ คนคนนี้นะที่คุณถามถึงเหมือนไปถามถึงนักบวชเลยอะนะ ถามถึงคนที่แบบไม่ได้ยึดติดนะกับบุคคลรอบข้าง ไม่ได้ยึดติดกับสังคมนะคะ ไม่ได้สนใจใคร แล้วก็รู้สึกว่า ไม่ได้ผูกพัน ไม่ได้ผูกติดกับใครเลยอะอารมณ์เนี้ยนะคะ คนคนนี้คือเหมือนกับว่า เรียกว่าเป็นคนที่โฟกัสที่ตัวเอง งานตัวเอง ความรู้สึกของตัวเองนะ ฉันจะเหมือนกับว่าเดินผ่านไปเดินผ่านมา ไม่สนใจใคร ถ้าคุณไปว่าไปต่อว่าอะไรเขาเนี่ยไม่ได้นะ เขาเถียงนะคะ แล้วเขาก็จะดุคุณด้วย คนคนนี้คือแบบ ก็ฉันจะทำแบบนี้ ฉันคิดว่ามันถูกต้องแล้ว นะ เป็นคนไม่แคร์โลกไม่สนใจใคร แต่เวลาที่เขาได้อยู่คนเดียวอยู่กับสังคมเพื่อนฝูงของเขา เขาก็มีความสุขนะคะ ฉะนั้นก็อย่าไปแคร์คนแบบนี้เหอะนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าการใช้ชีวิตของเขามันเป็นในรูปแบบของการที่ไม่ว่าเขาจะทำงานหรือว่าไม่ทำ ไม่ว่าเขาจะเอาเปรียบใคร ไม่ว่าเขาจะโกรธเกลียดดุด่าว่าใครหรือว่าคุยกับใคร ตัวเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนว่า คือการที่เขาได้ไปทำงานทุกวัน การที่เขาได้ทำธุรกิจการงานของเขานะกับสังคม แล้วก็มีลูกค้าหรือว่ามีคนพูดคุยกับเขา เขาก็พอใจแล้วนะคะ คือเขาใช้ เรียกว่าใช้ชีวิตแบบเหมือนประมาณที่ไม่แคร์โลก ไม่สนโลก ไม่สนใคร นะคะก็ถือว่าเหมือนกับ กวนกวนนิดนึงนะคนนี้นะ เอาจะกวนๆอะนะคะ คนที่คุณมาถามถึงเนี่ยนะคะ คนที่คิดร้ายกับคุณจริงแล้วเขาอาจจะไม่ได้คิดร้ายกับคุณอย่างที่คุณคิดก็ได้นะ แต่เขาเป็นคนกวนคนอื่น นะคะ เนาะพลังงานตรงนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคนคนนี้นะคะ ที่อยากจะบอกเนี่ย ตัวของคุณนะคะ Isis Cast Spell Protect Heal คือไพ่ตรงเนี้ยนะคะ เหมือนกับว่าบอกว่าให้คุณสวดคาถาปกป้อง นะคะคาถาอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าคาถาชินบัญชรนะคะ หรือว่าคาถา เรียกว่าคาถา เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรนะอโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะคะ จะทำให้คุณจิตใจเย็นขึ้นนะคะ สุขุมเยือกเย็นมากขึ้น เพราะว่านะคะ บางทีเราอาจจะไปเจอคนที่เหมือนกับเขาโกรธเกลียดเราอะนะคะ โดยที่เขาเขม่นเราโดยไม่รู้อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ นะก็สวดคาถาตรงนี้ป้องกันความรู้สึกของตัวเองด้วย นะคะ อาจจะถูกก่อกวนจากเจ้ากรรมนายเวรในด้านความรู้สึก In any moment I can surrender to the powerful presence of love, trust, prayer, contemplation and stillness นะคะ ไพ่ในนี้บอกว่าให้คุณเนี่ยเหมือนกับจริงๆแล้วคุณควรที่จะ ทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองเนี่ย ยอมรับนะคะ หรือว่าใคร่ครวญหรือว่าเหมือนกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาเรื่องราวที่ผ่านมา จะสอนให้คุณนะเป็นบทเรียนให้กับคุณเหมือนกับเข้าใจ ว่าเราควรที่จะนิ่งอยู่ในสถานการณ์แบบไหน นะคะ ควรที่จะเฉยชาหรือว่าเมินเฉยกับสถานการณ์แบบไหนบุคคลแบบไหน บางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเรานะไปเจอคนกวนๆหน่อยกวนประสาทหน่อยเงี้ยนะคะ ซึ่งเขาอาจจะเหมือนกับแค่สนุกก็ได้ เขาอาจจะไม่ได้เกลียดเราจริงๆก็ได้นะคะแต่ถ้าแบบว่าคือมันก็ต้องดูลักษณะดูเจตนาของคนคนนั้นด้วย ว่าเขาคิดไม่ดีกับเรายังไง บางทีไปเจอคนที่เหมือนกับนิ่งๆเงียบๆนะแต่ว่าอาจจะมีความโกรธเกลียดเราในรูปแบบของการที่นะเก็บกดไว้ข้างในก็ได้นะหมั่นไส้เราก็ได้ หรือว่าลักษณะของคุณอาจจะเหมือนกับ บุคคลที่เล่ามาตามหน้าไพ่อะคือคุณเฉยๆ คุณนิ่งๆ คุณเงียบๆ คุณเมินเฉยกับทุกสถานการณ์กับทุก คนนะก็ได้ก็เลยทำให้คุณอาจจะทำให้ท่าทีของคุณลักษณะของคุณไปกวนประสาทคนอื่นก็ได้เช่นกันนะคะท่าทีเมินเฉยของเราเนี่ยจะทำให้คนอื่นหมั่นไส้ก็ได้เช่นกัน นะคะฉะนั้นก็เหมือนกับว่า ถ้าแบบมีเพื่อนร่วมงานสังคมร่วมงานที่เขารู้สึกแย่กับเราอะนะคะสังเกตดูหน่อยนึง เพราะว่ารู้สึกว่านะคะเราจะทำงานร่วมกันกับคนอื่นลำบากด้วยนะคะบางทีก็จะไปเจอคนที่แบบ เหมือนเขม่นเรานะคะเห็นเรานิ่งๆเห็นเราไม่พูดเนี้ยก็รู้สึกไม่ชอบเราก็มีเฉยๆนะคะคือเหมือนกับว่าคือเอาแน่เอานอนไม่ได้กับนะบุคคลสังคมรอบข้างเนาะคือจะเกลียดจะโกรธเราคือมันไม่มีสาเหตุอะนะคะเพราะว่าคนเราทุกวันนี้มันมีความที่นะแข่งขันกันสูงไง นะพอเจอคนแบบนี้ชีวิตของเขาเหมือนเขาไม่มีความสุขนะเหมือนเขามีชีวิตอยู่ไปวันๆหนึ่งเราก็อย่าไปแคร์ไปสนใจไปโฟกัสที่ตัวเราเองดีกว่า นะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะสำหรับใครที่เจอพลังงานแบบกวนๆแบบนี้นะกวนประสาทแบบนี้นะรู้สึกหมั่นเคี้ยวรู้สึกหมั่นไส้อะไรเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ฟังเพื่อเป็นการแนวทางเป็นแนวทางของคุณทุกการติดตามค่ะ